สวัสดีครับ วันนี้นี่ก็จะมาดูประเด็นหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนเอาชนะอิปสวิชไปได้แบบหวุดหวิดสามประตูต่อสอง เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ดูไปก็ส่ายหน้าไปครับแฟนปีศาจแดงนี่แบบโอ้โห มันเกินคำว่าท้อแท้ไปแล้วนะครับกับฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ครับ แถมรูเบนอมรินยังคงดื้อด้านแบบไม่รู้จะดื้อไปถึงไหนนะ หลังเกมนี่บรูโน่ออกมาบอกเลยนะครับว่าคือเขารู้นะครับว่าระบบนี้เนี่ยมันมันไม่ work กับแมนยูอะนะครับตอนที่ฝึกซ้อมตอนที่ลงสนามเขาก็รู้แล้วนะครับว่ามันมันไม่เหมาะแล้วที่แมนยูจะใช้ระบบนี้ครับของรูเบนอมรินแต่ว่าในเมื่อผู้จัดการทีมยังคงต้องการที่จะให้ทีมเนี่ยเล่นในระบบนี้แบบนี้ ทีมก็จะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้มันดูดีที่สุด อันนี้พูดพูดตรงๆแล้วนะครับนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าน่าจะเป็นการออกมาพูดผ่านสื่อแบบเปิดใจนะครับแทบจะครั้งแรกเลยของทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับบอกว่าระบบของรูเบนอมรินไม่เหมาะกับแมนยูครับแถมตอนที่มีการเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนี่ ส่ายหน้าเลยยิ่งไปกันใหญ่เลย เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็มีผู้รักษาประตูเป็นองเดรโอนาน่าเดี๋ยวมาคุยกันแล้วครับไล่ step step ไปนี่แฮร์รี่แม็กควายนะครับเดินลิสเลนี่โยโรบรูโน่อุกาเต้ดอกูดาโลฮอยลุนกาลาโชแล้วก็ทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับ นาทีที่สี่อิปสวิชทาวน์ออกนำไปก่อนนะครับจากทางด้านฟิโลจีน เป็นความผิดพลาดการสื่อสารกันที่ ต้องบอกนะครับว่าทั้งคู่เลยทั้งทางด้านดอกูแล้วก็โอนาน่าครับ จังหวะนั้นมันไม่มีอะไรเลยบอลโยนยาวมาเฉยๆครับดอกูก็แค่แบบระวังนะครับแล้วก็จ่ายบอลกะว่าจะคืนให้กับโอนาน่าแต่โอนาน่าเนี่ยขยับออกมาเล่น มันก็เลยสวนทางกันสิครับ สบายๆเลยครับทางด้านฟิโลจีนนี่ก็ยิงเข้าไปนิ่มๆคือ ต่างคนต่างพูดต่างคนต่างให้เสียงกันมันก็จบแล้วนะครับคนที่ควรที่จะเป็นคนตะโกนบอกเพื่อนนี่น่าจะเป็นโอนาน่า เพราะว่าดอกูนี่มองแต่บอลอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้มองโกเลยครับแต่ว่าโอนาน่าวิ่งออกมานี่คือเขาต้องเห็นน่ะเขาจะต้องพยายามส่งเสียงพยายามที่จะบอกดอกูนะเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าแมนยูนี่ยังโชคดีนะครับนาทีที่ยี่สิบสองนี่มาตีเสมอได้อย่างทันควันสามลูกของแมนยูนี่มาจากลูก set piece ทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีลูก open play เลยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าศักยภาพประสิทธิภาพของแมนยูเกมรุกนี่เข้าขั้นเรียกว่าสุดห่วยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมนี้คือประตูตีเสมอนี่บรูโน่เป็นคนเปิดฟรีคิกเข้ามานะครับแล้วก็เป็นทางด้านมอสซี่ครับที่สกัดพลาดโบกเข้าประตูตัวเองไป หนึ่งหนึ่ง แล้วแมนยูครับนาทีที่ยี่สิบหกออกนำ สองหนึ่ง ครับ โยนเข้าไปนะครับในกรอบเขตโทษเนี่ยครับแฮร์รี่แม็กควายนี่ ยิงก่อนครั้งแรกนะครับติดเซฟดาโลยิงอีกติดเซฟอีกครับแต่ว่าบอลจังหวะสามนี่มันไหลมาเข้าทางทางด้านเดินลิสครับก็ซ้ำจะจ่อเข้าไปครับสองประตูต่อหนึ่งแหมแมนยูออกนำแล้วนะครับแต่ว่านาทีที่สี่สิบสามจุดเปลี่ยนมาแล้ว ดอกูเข้าพลาดครับคือเกมนี้ต้องบอกนะครับว่าฝนมันตกตกหนักมากด้วยครับจังหวะนั้นคือดอกูก็แหมไม่ได้ตั้งใจนะที่จะไปเสียบใส่ทางด้านแฮชชินสันครับแต่ว่ามันคือผู้ตัดสินไปเช็ค วี อาร์ ดูแล้วนี่แหมมันก็แบบเปิดปุ่มซะขนาดนั้นนะครับย่ำเข้าไปดอกูนี่คือพยายามที่จะอยู่ขอโทษทางด้านแฮชชินสันนะนะครับคือถามว่ารุนแรงมากไหมก็ไม่ได้แบบรุนแรงแบบโอเวอร์นะครับคือยั้งแล้วอะแต่ว่าโอ้โหมันมันเข้าไปที่หน้าแข้งอะผู้ตัดสินอธิบายแล้วนะครับว่าจังหวะนี้คุณไม่ควรเล่นนะอย่างเงี้ยใบแดงโดยตรงครับเรียบร้อยครับเหลือสิบคน แล้วทางด้านดอกูใบแดงใบนี้เนี่ยดอกูโดนห้ามลงเล่นสามนัดเลยนะครับใน เอฟ เอ คัพสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยในศึกพรีเมียร์ลีกอีกสองเกมครับเพิ่งจะมานั่นเองครับผลงานกำลังใช้ได้ทีเดียวครับเรียบร้อยโดนแบนไปสามนัด แมนยูพอเหลือสิบคน ปรากฏว่าอมรินเปลี่ยนใครออกครับเปลี่ยนทางด้านการาโชออกแฟนบอลโห่เลยนะครับเขาส่งมัสรุยลงเขาบอกนะครับว่าคือเขาต้องการที่อยากจะ ให้ทีมนี้เล่นในระบบ ห้า สาม หนึ่ง ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนักเตะในตำแหน่งในตำแหน่งแนวรุกโทษทีครับมันมีฮอยลูนมีทางด้านเซิร์กซี่ที่น่าจะโดนเปลี่ยนตัวออกไปเปลี่ยนการาโชออกมันก็จบไปดีครับมันไม่มีใครจะไปสร้างความน่า หวาดกลัวให้กับคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามได้แล้ว เขาบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางด้านการาโชเพราะการาโชพอโดนเปลี่ยนตัวออกนู่นเลยครับเขาเดินไปห้องแต่งตัวเลยไม่คุยไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นครับผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะไปคุยกับรูเบนอัมรินถามรูเบนอัมรินมันจะมีปัญหาอะไรไหมอัมรินก็บอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีการคุยกับเขาล่ะอีกทีนึงไม่ต้องไปโยงเนาะที่ว่าเหลือเหมือนกับทางด้านมาคาร์แรชฟอร์ดอย่าอย่าไปโยงใส่กันนะเขาก็บอกอย่างนั้นนะแต่ดูแล้ว เป็นการแก้เกมที่ โอ้ ปวดหัวไม่รู้จะว่ายังไงละแล้วแมนยูโดนตีเสมอครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนั่นแหละครับโอนาน่าอีกแล้วนะครับทางด้านฟิโลจีนเนี่ยคือเปิดบอลจากด้านข้างนี่เข้ามาไม่มีอะไรเลยนะครับดีแลบก็คือวิ่งเข้ามาโฉบเฉยๆแต่ว่าบอลไม่ได้โดนดีแลบนะเดลิสนี่ก็ไม่ได้ประกบดีสักเท่าไหร่นะครับโอนาน่าครับคือได้แต่มองบอลนะครับแล้วบอลก็ตกหน้าเขาแล้วก็ไซด์เข้าประตูไปเฉยเลยสองประตูต่อสองโอนาน่ารับเต็มๆทั้งสองลูกเลยจริงๆแล้วน่าจะทำอะไรที่มันได้ดีกว่านี้นะครับ แมนยูโชคดีนะนะครับคือสิบคน สองสอง ครึ่งหลังนี่จริงๆแล้วมันต้องเป็นเกมของอิฟสวิชแต่แมนยูนี่มันได้ประตูจากทางด้านแฮร์รี่แม็กควายครับก็เป็นจังหวะเตะมุมอีกแล้วอะนะครับแฮร์รี่แม็กควายที่โขกโล่งๆเข้าไปเลยครับนาทีที่สี่สิบเจ็ด สามประตูต่อสองครับแล้วหลังจากนั้นเป็นอิฟสวิชนะครับที่พยายามที่จะยิงแล้วยิงอีกนะครับแต่ว่าอิฟสวิชเกมนี้ข้อเสียคืออะไรไหมครับถ้าหากพวกเขายิงตรงกรอบนะป่านนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พรุนแน่ๆครับที่เกมนี้นี่ คือไม่ปราณีตเองอ่ะเพราะว่าโอนาน่านี่อยู่ในจังหวะที่หลุดแล้วอ่ะนะครับถ้าแบบยิงให้มันเน้นๆกว่านี้หน่อยนะยิงตรงกรอบดีๆหน่อยเนี่ยรับประกันได้เลยครับว่ามีประตูเนี่ยไหลมาแน่ๆครับเพราะว่าเกมนี้อิปสวิชทาวน์เนี่ยมีโอกาสยิงตรงกรอบแค่สามครั้งนะครับแล้วก็เป็นสองประตูถ้าเขาเปลี่ยนโอกาสยิงตรงกรอบนี่ ได้มากกว่านี้เนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะแมนยูนี่คงจะไม่ได้สักแต้มด้วยซ้ำไปนะครับในบ้านของตัวเอง หลังเกมนะครับทางด้านรูเบน อโมริมนี่ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าทีมที่สมควรแล้วที่จะได้รับสามแต้ม คือแฟนปีศาจแดงก็อยากจะให้ทีมนี่คว้าสามแต้มอยู่แล้วล่ะนะครับลงเล่นในบ้านแถมเจอกับทางด้านอิปสวิชด้วยนะครับทีมที่มีโอกาสจะตกชั้นสูงมากๆแต่ปรากฏว่าตอนนี้ขนาดแค่เจอกับอิปสวิชเนี่ยแมนยูยังเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นเนี่ยกว่าจะได้สามคะแนนนะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นความโชคดีสุดๆจริงๆเลย โดยทางด้านรูเบน อโมริมออกบอกนะครับว่านักเตะอาจทำผิดพลาดนะครับเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับแพทริกในเวลานี้เขาอยากเล่นบอลนะครับมากกว่าโดนไล่ออกเขาพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกแล้วสัปดาห์ที่แล้วเขาทำผลงานได้ดีในเกมที่พบกับทางด้านเอเวอร์ตัน นักวิจารณ์จะบอกว่าเขายังมีประสบการณ์ไม่เพียงพอสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่ผมไม่รู้สึกแบบนั้น สำหรับฟอร์มการเล่นของทีมในวันนี้นะครับเขาบอกว่าผมไม่ได้หงุดหงิดนะเราควบคุมเกมได้ตั้งแต่นาทีแรกโอ้โหนาทีแรกโดนตั้งแต่ต้นเกมบอกว่าควบคุมเกมได้ครับผมรู้สึกว่านักเตะพยายามจะเล่นและเราก็ทำได้สองประตู การโดนไล่ออกทำให้เกมเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่การได้รับกำลังใจจากแฟนๆช่วยได้มากเราสมควรได้รับสามแต้มอย่างถูกต้องแล้ว มันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในทุกอาชีพที่คุณจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทางด้านแฮร์รี่แม็กควายนี่ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับก็คล้ายๆกันกับทางด้านบรูโน่ก่อนหน้านี้แหละครับ บอกว่าดิพวกเราทำให้ตัวเองเผชิญกับความยากลำบากอีกแล้วครับ พวกเรานี่จะต้องพยายามเปลี่ยนผลการแข่งขันในบ้านให้ได้นะครับในเวลานี้เนี่ยพวกเราดีมีผลงานที่แย่มากๆพวกเราทำให้เขาได้ประตูครับความผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับและอีกอย่างหนึ่งเหลือสิบคนด้วยครับ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราทำให้ตัวเองลำบากทั้งนั้น ด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับก็ได้ออกมาให้คะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอนาน่าให้สี่จริงๆแล้วน่าจะหลุดไปสามด้วยซ้ำไปนะครับเลนี่โยโรครับได้เจ็ดคะแนนแหมมีจังหวะล็อกหลบกองหน้าของไอ้กองหลังของทางด้านอิปสวิชนี่แบบโหเหวอกันหมดเลยอะนะครับแฮร์รี่แม็กควายแหมได้เจ็ดครับเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เนาะนะครับแมทไทเดลิสครับได้เจ็ดจริงๆแล้วลูกที่แมนยูเสียนี่ ในช่วงครึ่งแรกน่าจะทำได้ดีกว่านั้นนะครับลูกที่สองเนี่ยเดียโก้ดาโลครับยังคงเส้นคงวาครับได้ห้าคะแนนครับอูกาเต้ได้หกครับบรูโน่เฟอร์นันเดสแหมก็เป็นคนเปิดฟรีคิกให้กับแมนยูครับ ได้ได้ประตูเนี่ยก็ได้ไปแปดคะแนนนะครับรวมถึงลูกเตะมุมด้วยนะครับแพทริกดอกูครับโดนไล่ออกไปแม่ ได้ สอง ครับ แล้วก็มีส่วนที่ทำให้แมนยูเสียประตูแรกด้วยครับโจชัวเซิร์กซี่อ่ะก็ยังพอจะดูดีบ้างนะสำหรับทางด้านเซิร์กซี่ครับได้ หก คะแนนการาโชอยู่ในสนามนี่ไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีดีครับได้ หก คะแนนนะครับราสมุสฮอยลุนนี่ก็กูไม่กลับแล้วล่ะนะครับได้ สี่ คะแนนบาสรุยครับลงมาแทนที่ทางด้านการาโชได้ หก ครับคาซิมิโร่ครับได้ หก คะแนน ส่วนทางด้านผู้จัดการทีม ฝั่งของ Manchester Evening News บอกว่าฟอร์มแบบนี้นะครับแล้วก็แก้เกมได้แค่นี้นี่เอาไป ห้า คะแนนพอครับสำหรับทางด้านรูเบน อมารินครับ ส่วนนักเตะที่ลงมาในช่วงท้ายนะครับอย่างคริสเตียน เอริกเซนกับวิกตอร์ รินเดลฟนี่ไม่มีคะแนนให้ครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ